ภรรยาเอส กันตพงศ์ได้โพสต์ภาพ สุดซึ้งเกินบรรยาย แม่ลูกจับมือคุณพ่อ คิตตี้ คริสติน่า ภรรยาของเอส กันตพงศ์ หลังจากได้อัปเดตอาการล่าสุดที่เอส กันตพงศ์นั้น ได้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้ว โดยคริสตี้ได้โพสต์ภาพแม่ลูกน้องวาเลนติน่า จับกุมมือคุณพ่อ พร้อมได้เขียนแคปชั่นว่าเราจะเดินไปกับคุณ หนทางจะยากและยาวไกล แต่เราจะเข้มแข็งไปกับคุณ หลังจากที่คริสตี้ได้โพสต์ภาพออกไปนั้น เหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ให้กับครอบครัวของเอส กันตพงศ์